คุยกับแฟนเก่านี่ คุยไม่ได้นะ เพราะฉันไม่ชอบ ฉันขอร้องให้เธอเลิกคุยได้ไหม หลังๆมานี่ไปหน้ามิกตลอด ฉันรู้แล้วฉันก็นั่งดูมาตลอดว่า มันจะย่ำเก่งกันบอลมึงเสี่ยวมันออกเลยบอบักนี่ก็แสดงว่านั่งบอดี้แค่ฉันเลย กลับมาสงสัยบัดนี้ข่อยมานั่งคิดว่าเอ๊ะ มันเป็นแปลกๆข่อยก็เลยมาเปิดมือนั่นบังเอิญมันบังเอิญที่ข้าพเจ้าเปิดกล้องวงจรนางเบิงนางเบิงกะขี่อยู่นั่นนางเบิงเล่าเล่ายางนั่น เราบัดใส่หูฟังเราเสือฟังเราบอกโทรศัพท์อย่างนั้นยางบอกอย่างนั้นน่ะยิ้มหน่อยยิ้มแย่ยิ้มหน่อยตอนนั้นผู้ใดฉันว่าเอา นี่ลุยคือบ่แม่นน่าฉันเบิ่งนี่อันนี้ลุยไม่ได้อ่อน คู่เตือกับบ่แม่นเพื่อนกับบ่แม่นผู้นี้กับบ่แม่นบ่แม่นจักคนความหมายน่ะ เออบ่แม่นจักคน มันไม่ใช่สักคนเลยที่แกคุย ข่อยก็ได้เก็บไว้ข่อยก็ได้เก็บไว้เก็บไว้ในใจข่อยนี่แหละว่า ข่อยสั่นข่อยต้องมารับว่าข่อยต้องมารับว่าเอ้าเราบอกให้ข่อยเรานั่นบอกให้ข่อยว่าให้ข่อยพาน้องเพียงไปงาน แล้วมื้อนี้เราก็เป็นสีว่าเราก็คุยโทรศัพท์กับผู้ใดว่ามื้อคืนเธอคุยโทรศัพท์กับผู้ใด ข่อยบางสิล่ะคือยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่แท้ เราก็เรียกว่าไม่ได้คุยกับใคร ไม่ได้คุยกับใคร คุยกับผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้บอกเอ่ยถึงบุคคลที่สามแล้วเขาจะเสียหายเนาะ ไม่ได้คุยกับใครเรื่องนั้นนี่ บอกเลยข่อยเสียความรู้สึกบักครั้งเลยว่าแล้วตัวข่อยว่าเราบ่ได้คุยกับไผ ทั้งที่ข่อยหู้อยู่ข่อยเบิ่งวงจรนี่ข่อยเบิ่งแต่เราบอกนี่จนว่าจบงานนี่ว่าเล่านี่เป่าโทรศัพท์นั่งก็บอกว่านั่งคุยกับคนนี้คนนี้คนนี้น่ะเป็นแฟนเก่าคนนี้นี่เป็นแฟนเก่าเป็นเพื่อนกันบ่มีหยังใช่ป่ะเป็นแฟนเก่าเนี่ยเธอก็รู้ว่าในสายฉันนี่เธอไปคุยกับอย่างแฟนเก่า ยิ่งแฟนเก่ายิ่งห้ามคุย คุยไม่ได้ ฟังเด้อฟังฟังฟังเดี๋ยวฟัง คุยกับแฟนเก่านี่ คุยไม่ได้นะ เพราะฉันไม่ชอบ ฉันขอร้องให้เธอเลิกคุยได้ไหม เอาคนที่นี่ไว้ได้ไหม อย่าเท็ดอีเด็ดขาดฉันบ่มักข่อยก็ไห้ ข่อยก็ไห้ใจว่าผู้สาวผู้สาวกับเมียเขาแหละเนาะฉันก็ไห้บักคักเลย ไห้ ไห้บักคักเลยว่าเมียตัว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  กะว่าสิบ่เฮ็ดอีกแล้วบ่ได้คิดหยังแค่เป็นแฟนเก่าหลายเป็น10 ปีเป็นหยังแล้ว แค่ตอนนี้มีโอกาสได้มาเจอกันก็เลยได้ทักทายกัน ก็เลยได้โทรหากันตอนนั้นตี 4คุยน้ำแฟนคุยน้ำเพื่อนเพื่อนเพื่อนแฟนเก่ากลายเป็นเพื่อนคุยตี 4ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยกันมันยิ้มแย้มยิ้มแย้มคุยกันอ้อแออยู่นั่น แล้วก็หลังจากนั้นมาคือ ข่อยหูได้ว่า แปลกแน่นอน แปลกแน่นอนจนข่อยจับหน้าชนหลัง เป็นหยังข่อยก็อยากไปญี่ปุ่นสองคนลูกข่อยอยากเห็น ข่อยอยากเห็นว่าข่อยไปญี่ปุ่น2 7 มื้อนี่มันจะเป็นจังไดจังซี่แหม่ ข่อยอยากฮู้7 วันอันตรายเนี่ยข่อยอยากฮู้ว่าสิเหลือเกินว่ามันเป็นแบบใด7 มื้อที่ข่อยบ่อยู่น่ะ คุยโทรศัพท์ตลอดแล้วบ่ได้คุยนำข่อยพร้อมคุยกับใคร ก็คือคุยกันตลอดไหม บ่ได้ไปแบนคุณไม่ได้มีอะไรกันที่แบบว่า something ที่แบบมันไปเห็นชัดว่าคุณไปด้วยกันแต่คุยกันตลอด แล้วคุยเรื่องฉันด้วย ร้านเหล้าครั้งหนึ่ง ไปกับคนที่ชื่อเพื่อนเพื่อนสาวคนนั่นแหละ ไปร้านเหล้า แล้วก็ ไปกินเหล้า แบบนานๆทีกับเพื่อนไม่ได้มา10 ปี20 ปีเราไปเนาะ โพสไปสองคน โพสไปสองคน สรุปแล้วกระจับโปได้ ไปน้ำนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละไปน้ำนี่แหละนี่ นั่นแหละไปน้ำกันนั่นนะ ไปหน้ามิกตลอดเลยจ้าหลังๆมานี่ไปหน้ามิกตลอดไปนั่งอยู่หน้ามิกตลอดโอ้ยฉันเจ็บ ช่องมึงอ้าวไปนั่งดูแท้อ้าวคือนั่งขามาแท้ ฉันรู้มาเลยตลอดเลยแหละฉันรู้แล้วฉันก็นั่งดูมาตลอดว่า มันจะย่ำเก่งกันบอลนี่ คุณนั่งต้นถั่วอยู่นี่หนึ่งกับไปอีดีดับไปเบื้องงานไปเบื้องความเป็นไรของเครื่องเสียงสองมันไม่เคยไปไงคนเราน่ะ อันนี้พูดแบบเบาๆจะไม่พูดทั้งหมดให้เข้าใจว่าทำไมเราถึง ไม่เสียใจในวันนี้เพราะว่าอะไรสิ่งที่เราพูดเราไม่เสียใจ เราไม่เสียใจเพราะว่าเราตัดสินใจแล้ววันนี้ใครที่อยากจะด่าผมว่าผมเป็นคนร้ายคนเลว ด่าได้เต็มที่เพราะผมก็เกินทนมาเหมือนกันผมเกินทนในผมอายุเท่านี้ผมแบกรับทุกอย่างไม่อยากบีบน้ำตา ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น วันนี้ขอแค่มีลูกก็มีความสุขแล้วดราม่ายังก็คือฉันเบิดฉันไม่ได้โอ้โอ้โอ้ ฉันเป็นคนพูดตรงแต่ฉันไม่ได้โอ้ ไหว ฉันไม่มีใครเลย ไม่ได้มีเพื่อนอยู่เคียงข้างกายไม่ได้มีบริวารฉันอยู่มาตัวคนเดียวติดตลอด เมื่อนี้บ่ไหวแล้ว แล้วเป็นหยังข่อยคือหมอเบาเพราะว่ามือนั่นนี่รู้ถามนั่งว่า มึงเสี่ยวมันออก เลยบอ บักนี่ ถามเป็นชั่วโมงนั่งบอตอบว่าเอาออกหรือบอออก ก็แสดงว่านั่งบอได้แค่ฉันเลย คนเราเนี่ยมือมิกมีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่ มีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่มันไม่ได้มีบักเดียวหรอก และเวลานี้ บ่มีอย่างเอาขึ้นอะไรเพราะมันบอกวันนี้แล้วเอาขึ้นมาได้แล้ว ก็ขอ วันนี้ ขอยุติบทบาท ขอยุติบทบาท ในนามผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์ ขอยุติบทบาท ทุกกรณีที่เกี่ยวข้องกับวงแสงทองฟินแลนด์ ขอถอยออกมาเองแล้วกันถ้าวันนี้ขอถอยออกมาเองไม่อยากให้ทุกคนต้องลำบากใจนะฉันอยู่ที่นั่นแล้วแบบบรรยากาศไม่ดี ขอถอยออกจากวงแสงทองฟินแลนด์ณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ